สวัสดีค่ะ วันนี้ขอมาแนะนำเกี่ยวกับกระบวนการขึ้นฉลากคาร์บอนฟุตพริ้นท์ของอัญมณีและเครื่องประดับนะคะ สิ่งที่ผู้ประกอบการจะต้องทำความคุ้นเคยและทำความรู้จักก็คืออบก.ค่ะ องค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นองค์การมหาชนในประเทศไทยที่จะกำกับดูแลหน่วยงานต่างๆ กระบวนการต่างๆ ในการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก โครงการของอบก.เนี้ยประกอบด้วย สาม โครงการหลักนะคะ ได้แก่โครงการเลส คือการเฝ้าติดตามสนับสนุนกิจกรรมการลดก๊าซเรือนกระจกสำหรับองค์กร และหน่วยงานที่สองก็คือหน่วยงาน ทีเวอร์ คือการให้ฉลากคาร์บอนฟุตพริ้นท์สำหรับโครงการขนาดใหญ่ เช่น การผลิตไฟฟ้าจากขยะเป็นต้นนะคะ และโครงการสุดท้ายซึ่งเราจะต้องทำความรู้จักและคุ้นเคยเพิ่มขึ้นนะคะ คือ Carbon Footprint Organization สำหรับ Organization ก็คือการขออนุญาตใช้เครื่องหมายรับรองฉลากคาร์บอนสำหรับอุปกรณ์วัตถุดิบต่างๆ ในกรณีสำหรับเราก็คือเครื่องประดับและอัญมณีนะคะ ซึ่งเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า Carbon Footprint คืออะไร Carbon Footprint คือการวัดปริมาณ การปล่อยและการดูดกลับก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมต่างๆ ในการดำเนินงานเพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ที่ว่าคืออัญมณีต่างหูสร้อยเครื่องประดับนะคะ ซึ่ง คาร์บอนฟุตพริ้นท์จะถูกคำนวณออกมาและแปลงค่าให้อยู่ในหน่วยของคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ การคำนวณก็จะต้องมีการประเมินกิจกรรมต่างๆ ในการผลิต การผลิตนี้ก็คือต้องทั้งห่วงโซ่อุปทานนะคะ ตั้งแต่การผลิตการได้มาซึ่งวัตถุดิบจากเหมือง จนถึงมือผู้บริโภคและการกำจัด สิ่งเหล่านี้จะต้องมาประเมินว่ามีการใช้ทรัพยากรอะไรบ้าง แล้วต้องไปคูณกับ carbon factor ของแต่ละกิจกรรม เพื่อรวมมาเป็นคาร์บอนสุทธิของอัญมณีหนึ่งชิ้นค่ะ ห่วงโซ่อุปทานของธุรกิจอัญมณีประกอบไปด้วย ห้า กิจกรรมหลักนะคะ ซึ่ง ห้า กิจกรรมนี้นำมาซึ่งการปลดปล่อยคาร์บอนสู่ชั้นบรรยากาศ เริ่มด้วยการได้มาซึ่งวัตถุดิบ การได้มาซึ่งวัตถุดิบคืออะไร ก็คือตั้งแต่การเปิดเหมือง เปิดเหมืองเพื่อนำพลอยนำเพชรขึ้นมา เปิดเหมืองเพื่อถลุงแร่ ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือทอง หรือแม้กระทั่งการได้มาซึ่งไข่มุก กระบวนการการเลี้ยงมุก สิ่งเหล่านี้จะถูกมาประเมินเป็นคาร์บอนที่ใช้ในกิจกรรมค่ะ และลำดับถัดมาคือการแปรรูป การขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นการเจียระไน การขัดเงา สิ่งเหล่านี้อยู่ในห่วงโซ่อุปทาน ซึ่งผลิตคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศ นอกจากนั้นนะคะ ที่เราต้องคำนึงก็คือการออกแบบผลิตภัณฑ์ การใช้บรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์แต่ละประเภท ปลดปล่อยคาร์บอนแตกต่างกันค่ะ ถัดมาก็คือการขนส่งและการกระจายสินค้า การขนส่งเนี่ยเริ่มจากการขนส่งตั้งแต่การได้มาซึ่งวัตถุดิบ ขนส่งวัตถุดิบมาสู่โรงงาน จากโรงงานผลิตแล้วสู่มือผู้ใช้งาน ต้องถูกมาประเมินว่าขนส่งด้วยระยะเวลาเท่าไหร่ ระยะทางอย่างไร ด้วยรถอะไรแบบรางหรือแบบรถ รถใช้น้ำมันดีเซล หรือใช้โซล่าใช้ อี วี ใช้ไฟฟ้าหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้จะต้องมาประเมินเป็นคาร์บอนเครดิตเช่นกันนะคะ สี่ก็คือการใช้งาน การใช้งานของอัญมณีแต่ละชนิด ใช้งานสั้นใช้งานยาว สิ่งเหล่านี้ก็ต้องมีการประเมินค่ะ และสุดท้ายก็คือการบริหารจัดการซาก ซากก็คือหลังจากที่ผู้ใช้งานไม่ใช้แล้ว ซากเหล่านั้นจะถูกไปทำไปนำไปใช้ประโยชน์อะไร ถูกนำไปกำจัดทิ้ง หรือสามารถนำมารีไซเคิลใช้ได้ใหม่ สิ่งเหล่านี้นำมาประเมินในการหาฉลากคาร์บอนของแต่ละชนิดของอัญมณีค่ะ ในกระบวนการลดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ของการผลิต เราสามารถลดได้ตั้งแต่กรรมวิธีการผลิตเหมือง ต้องมีการคิดว่าการเปิดเหมืองนั้น สามารถลดปริมาณต้นไม้ที่เราจะต้องไปตัดได้หรือเปล่า ลดปริมาณการใช้น้ำได้หรือเปล่า น้ำที่เราจะใช้มาจากแหล่งไหน แหล่งผลิตการประปาหรือว่ามาจากแหล่งน้ำใต้ดิน ซึ่งแหล่งน้ำแต่ละแห่งมีคาร์บอน emission ที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือการใช้ทรัพยากรไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นใช้ไฟฟ้าจากดีเซล generator หรือสามารถเปลี่ยนมาใช้ไฟฟ้าทดแทนจากโซล่า อี วี ได้หรือเปล่า ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ได้ไหม ซึ่งจะทำให้ปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์น้อยลงค่ะ ซึ่งเหล่านี้มีผลนะคะกับคาร์บอนฉลากคาร์บอนของเรา อันดับที่สองก็คือการบริหารจัดการการขนส่ง ซึ่งได้พูดถึงไปแล้วว่าการขนส่ง ถ้าเราลดจำนวนเที่ยวให้เหลือน้อยลง ใส่ของให้มากขึ้น ไม่ใช้รถเปล่า ใช้รถที่มาจากพลังงานบริสุทธิ์ อันนี้ก็เป็นการลดกระบวนการปลดปล่อยคาร์บอนในการผลิตได้เช่นกันค่ะ สามก็คือการควบคุมโรงงานการผลิต ถ้าเป็นโรงโรงงานสีเขียว โรงงานที่มีการควบคุมการใช้พลังงาน มีการใช้แสงสว่างที่พอเหมาะ มีการปรับอุณหภูมิภายในโรงงานให้เหมาะสม ลดการสูญเสียน้ำในกระบวนการผลิต สามารถนำน้ำที่ใช้แล้วมารีไซเคิลใช้ใหม่ สิ่งเหล่านี้ก็ช่วยลดทรัพยากร การลดทรัพยากรก็คือการลดคาร์บอนเครดิตค่ะ อันนี้คือจำง่ายๆ ใช้ทรัพยากรน้อย คาร์บอนก็ปลดปล่อยน้อยนะคะ แล้วก็อันดับที่สี่ก็คือการออกแบบ เราต้องมาคำนึงถึงการออกแบบ เนื่องจากการออกแบบจะไปสะท้อนถึงการใช้งาน ผู้ใช้งานจะใช้งานยาวขึ้น หรือว่าใช้งานสั้นลง อันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่ง ถ้าเราสามารถออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เป็น slow fashion มีคุณค่าควรค่าแก่การเก็บรักษา เก็บไว้ได้นาน ไม่เอาไปทิ้ง ไม่เอาไปหลอมใช้ใหม่ ไม่เปลี่ยนใจอยู่กันไปนานๆ อันเนี้ยรักโลก คาร์บอน คาร์บอนที่จะปลดปล่อยก็น้อยลงค่ะ อันดับที่ห้าก็คือการกำจัดซาก การกำจัดซากไม่ว่าจะเป็นการใช้วัตถุดิบที่สามารถนำไปหลอมใช้ใหม่ สิ่งเหล่านี้ก็ปลดปล่อยคาร์บอนได้น้อยลงค่ะ ขอแสดงรายละเอียดในตารางนี้นะคะ เพื่อให้เห็นว่าทำไมเราต้องมาคำนึงถึงกระบวนการผลิตต่างๆ ทำไมต้องมาคำนึงถึงว่าใช้น้ำจากแหล่งไหน ทำไมต้องมาคำนึงถึงว่าใช้ไฟอะไรนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ การใช้น้ำประปา การใช้น้ำประปาจากนครหลวง การใช้น้ำจากการประปาส่วนภูมิภาค น้ำประปาเหมือนกัน แต่ปล่อยคาร์บอนเครดิตไม่เหมือนกันค่ะ การใช้น้ำจากการประปานครหลวง สามารถปลดปล่อยคาร์บอนเครดิตถึง ศูนย์จุดแปด คาร์บอนเครดิตต่อหน่วยการใช้น้ำหนึ่งหน่วยนะคะ ก็คือ หนึ่ง ลูกบาศก์เมตร แต่ถ้าเทียบกับการใช้น้ำในการประปาส่วนภูมิภาค ปลดปล่อยคาร์บอนเพียง ศูนย์จุดสองแปด คาร์บอนต่อหนึ่งหน่วยการใช้น้ำนะคะ จะเห็นว่าใช้น้ำจากการประปาส่วนภูมิภาค ช่วยลดการปลดปล่อยคาร์บอนได้มากถึงกว่าครึ่งของการใช้น้ำกันจากการประปานครหลวงค่ะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งเล็กๆที่ที่จะช่วยเราคำนึงถึงกระบวนการต่างๆในการผลิตนะคะ ยกตัวอย่างตารางถัดไปจะเห็นว่าในกระบวนการแพคเกจจิ้งการเลือกใช้วัตถุดิบ การเลือกใช้กระดาษ แต่ละประเภทให้คาร์บอนแตกต่างกัน ยกตัวอย่างกระดาษแบบปกติแบบเยื่อกึ่งเคมีปลดปล่อยคาร์บอน ศูนย์จุดสองเก้า คาร์บอนต่อกิโลกรัมของกระดาษนะคะ แต่ถ้าเรามามองถึงถ้าหากเราใช้กระดาษคราฟชนิดลอน ปลดปล่อยคาร์บอนถึง หนึ่งจุดหก คาร์บอนต่อกิโลกรัมกระดาษ สิ่งนี้จะต้องย้ำกับผู้ประกอบการผู้ออกแบบในการเลือกใช้วัตถุดิบในการทำแพคเกจจิ้ง และต่อมามาดูนะคะเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการปล่อยคาร์บอน emission ในกระบวนการขนส่ง ตารางนี้ต้องการจะเปรียบเทียบเห็นตัวเลขว่าการที่เราขนให้เต็มจำนวนรถคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ loading จะปลดปล่อยคาร์บอนน้อยกว่าการปล่อยรถให้ว่าง ก็คือใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า ใช้รถให้คุ้ม จะช่วยลดการปล่อยคาร์บอนเครดิตได้ค่ะ ส่วนในตารางนี้จะพิจารณาให้เห็นว่าการที่ผู้ประกอบการจะทำการประเมินคาร์บอนเครดิตได้ต้องเข้าใจถึงกระบวนการและย่อยกระบวนการผลิตออกมานะคะ ในกระบวนการผลิตแหวนเงินและการปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ อันนี้เป็นงานวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เราจะเห็นว่าเราต้องเข้าใจกระบวนการทุกกระบวนการทุกสิ่งที่นำมาใช้ในกระบวนการผลิต ยกตัวอย่างเช่น ตารางทางด้านซ้ายมือนะคะ จะแบ่งแยกเป็นสองฝั่ง ฝั่งแรกก็คือการได้มาซึ่ง raw material วัตถุดิบในการผลิตแหวนเงิน และฝั่งทางขวามือก็คือกระบวนการผลิตตั้งแต่การทำโมลในการขึ้นโมลแหวน การฉีด การหล่อแหวน แล้วก็การขัดขึ้นเงาของวัตถุดิบของแหวนนั้นให้เป็นแหวนเงินหนึ่งวงนะคะ จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นการได้มาซึ่งทองแดง ซิลิโคน แว็กซ์ต่างๆ มีการใช้ไฟฟ้า การขึ้นรูป การฉีดรูป ต้องมีการใช้ปูนปลาสเตอร์ มีการใช้แร่ แร่เงิน มีการใช้น้ำ การใช้ทรายในการขัด และสุดท้ายการขัดสีต้องมีการใช้แปรง ต้องมี packaging มีไฟฟ้า และสิ่งสิ่งที่จะได้มาจากการนำ raw material มายังโรงงานผลิต ก็จะมีกระบวนการขนส่งที่จะแสดงให้เห็นว่ามีการ transportation ในทุกๆกระบวนการ จนมาถึงฝั่งผลิต ฝั่งผลิตไม่ว่าจะเป็นการผลิตโมล ก็จะมีการปลดปล่อยคาร์บอน ถัดลงมาจะเป็นการฉีดขึ้นรูปนะคะ ก็จะมีการปลดปล่อยคาร์บอน มีการใช้น้ำ มีการผลิตน้ำเสียเกิดขึ้น มีการผลิตโลหะที่เป็นพิษเกิดขึ้น ซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยต้องถูกมาแปลงเป็นค่าคาร์บอนเครดิต และสุดท้ายการขัดเงา การขัดเงาก็ปลดปล่อยคาร์บอน ต้องมาแปลงเป็นว่าปลดปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่นะคะ ซึ่ง เขาก็ได้วิจัยมาแล้วนะคะ ภาพรวมทั้งหมดของการปลดปล่อยคาร์บอนจะเห็นว่าจากกระบวนการผลิตและการได้มาซึ่งวัตถุดิบ จะเห็นว่าการได้มาซึ่งวัตถุดิบเนี่ย contribute คาร์บอนเครดิตถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากกระบวนการผลิตค่ะ และในส่วนของการดำเนินการขอฉลากคาร์บอนนะคะ จะต้องขอกับใคร ขอที่ไหน ก็คือที่ได้กล่าวคือต้องเราเราต้องไปขอฉลากคาร์บอนจากอบก.การขอฉลากคาร์บอนจากอบก.ทางผู้ประกอบการเองต้องมีการคำนวณคาร์บอนฟุตปรินท์จากกระบวนการผลิตที่ได้กล่าวนะคะ จะคำนวณด้วยตัวเองหรือจะมีบริษัทที่ปรึกษาในการคำนวณคาร์บอนฟุตปรินท์จากทุกกระบวนการในห่วงโซ่อุปทานของอัญมณีนะคะ มีการส่งเอกสารเพื่อทวนสอบ เมื่อทวนสอบทางอบก.จะมีการตรวจสอบความถูกต้องว่าถูกต้องหรือไม่ หลังจากทวนสอบถูกต้องหรือไม่ก็จะต้องมีการยื่นใบสมัครเพื่อขออนุญาต หลังจากยื่นใบสมัครเพื่อขออนุญาต ทางอบก.จะตรวจสอบเอกสาร คณะอนุกรรมการพัฒนาและส่งเสริมฉลากคาร์บอนจะทำหน้าที่กลั่นกรอง และสุดท้ายทางคณะกรรมการองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก จะเป็นผู้อนุมัติฉลากคาร์บอน ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างฉลากคาร์บอนสำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าตุ้มหูต่างหูแต่ละชิ้นจะมีปริมาณการให้คาร์บอนที่แตกต่างกัน จะเห็นว่าเงินจะให้ คาร์บอนที่น้อยนะคะ ส่วน rose gold หรือทองคำเนี่ยจะให้คาร์บอนเครดิตที่มาก แล้วก็ภาพสุดท้ายภาพนี้ต้องการให้เห็นว่ากระบวนการผลิตที่มีผล จาก ห้า กระบวนการทั้ง supply chain กระบวนการที่มีผลต่อการปล่อยคาร์บอนเครดิตอย่างมากก็คือการได้มาซึ่งวัตถุดิบและกระบวนการผลิต เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องใส่ใจและลงรายละเอียดก็คือกระบวนการที่กล่าวไปทั้งสองค่ะ ใช้ไฟจากไหน ใช้แหล่งที่มาวัสดุจากที่ไหน สามารถนำไปรีไซเคิลได้หรือเปล่า ใช้สิ่งที่ reuse ได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฝากไว้สำหรับคาร์บอนเครดิตนะคะ ฝากไว้ให้ผู้ผลิตอัญมณีและเครื่องประดับตระหนักถึงความสำคัญของคาร์บอนเครดิตนะคะ ก็คือมันจะบอกถึง ปริมาณคาร์บอนที่ปลดปล่อยจากอัญมณีหนึ่งชิ้น เดิมผู้บริโภคพิจารณาแค่ฉลากราคา แต่ปัจจุบันผู้บริโภคจะพิจารณาถึงฉลากคาร์บอน สิ่งเหล่านี้สำคัญค่ะ ในการที่จะเข้าไปแข่งในตลาด ไม่ว่าจะเป็นตลาดไทยและตลาดนานาชาติ นอกจากสลากคาร์บอนเครดิตที่ได้กล่าวไปนะคะ มีอีกองค์กรหนึ่งสลากหนึ่งที่อยากจะกล่าวกับท่านผู้ผลิตอัญมณีก็คือ อาร์ เจ ซี Responsible Jewelry Council เป็นองค์การระหว่างประเทศที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะคะ เป็นการรวมกลุ่มตั้งแต่ผู้ผลิต ตั้งแต่เหมืองจนถึงผู้ค้าปลีก ซึ่งรวมสมาชิกทั่วโลกกว่า หนึ่งพัน รายนะคะ องค์กรนี้จะออกใบรับรองมาตรฐานให้แก่สมาชิก เพื่อค้ำประกันว่าสมาชิกที่เข้าใน อาร์ เจ ซี เนี่ย ได้คำนึงถึงหลักจริยธรรมทางธุรกิจ ได้คำนึงถึงสิทธิมนุษยชน ได้คำนึงถึงการดำเนินงานโดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม หลังจากที่เราได้ฉลากคาร์บอนเครดิตนะคะ และพ่วงมากับใบรับรองมาตรฐานจาก อาร์ เจ ซี สองใบนี้จะเป็นเครื่องค้ำประกันว่าเราสามารถแข่งขันได้ในประเทศและต่างประเทศค่ะ